สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้ก็สู่ไลน์ Get Rich หรือว่า Get เศรษฐีนะครับวันนี้เป็นการอัปเดตอีเวนต์ใหม่นะครับผมซึ่งอัปเดตอีเวนต์ครั้งนี้ใหญ่อยู่นะครับผมน่าจะยังไม่ใหญ่มากอันนี้ถือว่าก็ใหญ่อยู่นะเป็นสงคราม Battleground แล้วก็จี้เครื่องรางจี้ชิ้นใหม่นะครับผมเอ้าลืมไปรับแฮะ โอเคครับผมไปรับของก่อนโอเค เป็นสงครามของ Battleground ซึ่งสงคราม Battleground ครั้งนี้ผมว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับผมเรามาอ่านเอฟเฟกต์ของจี้เครื่องรางก่อนนะครับผมจี้เครื่องรางจี้ชิ้นนี้มีชื่อว่าหมีเจ้าของอาคารหรือหมีเจ้าของอาคารหรูหราจะเรียกง่ายๆคือหมีเจ้าบ้านนะครับผมโอเคก็เพิ่มค่าผ่านทาง 200% จากค่าผ่านทางที่แพงขึ้น ก็ โอ้ก็ถือว่า มันก็เอาไว้ตัดสายกับมันเอาไว้ตัดสายบัตรเชิญปาร์ตี้โดยเฉพาะเลยเนี่ยนะครับผมโอเคเรามาอ่านเอฟเฟกต์จี้กันก่อนเลยนะครับผมเอฟเฟกต์จี้เครื่องราง จะอยู่นี่โอเคอยู่นี่ครับผมเราจะมาอ่านเอฟเฟกต์ของจี้หมีเจ้าของอาคารหรูหราก่อนนะครับผมเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามเมื่อตกพื้นที่ของฉันคือเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉัน เพิ่มค่าผ่านทางจำนวนพื้นที่ของฉันคือที่มีอยู่ 40% บวกไปเรื่อยๆเลย สูงสุดถึง 200% ครับสูงสุดถึงนะและโอกาส 65% จากค่าผ่านทางที่แพงขึ้นนะครับผมโดยจะมีก็คือเมื่อเคลื่อนย้าย2 turn ค่าใช้จ่ายทั้งหมดจะเพิ่มรวมกันสูงสุด 16 เท่าไม่สามารถลดได้ และค่าผ่านทางค่าก่อสร้างค่าซื้อต่อค่าฟังก์ชันในแผนที่ค่าใช้จ่าย skill บัตรชมโฮมปาร์ตี้และอื่นๆจะแพงขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนเงินที่บนหัวไว้นะครับผม แล้วก็ไม่รวมค่าสมุดอัญเชิญไม่รวมค่าเดิมพันโบนัสแล้วก็จะลดเมื่อฝ่ายตรงข้ามจบ turn นะครับผม โอเคแล้วก็ส่วนอีกอันนึงก็เหมือนกันครับผมแต่เปลี่ยนจาก 65% เป็น 40% นะครับผม โอเคส่วนวิธีการหาผมว่าน่าจะ hardcore อยู่นะครับผมวิธีการหาน่าจะ hardcore นะครับวิธีการหาก็น่าจะเป็นอย่างนี้ครับผมแม่ โอ้โห เดี๋ยว น่าจะโอ้โหน่าจะนี่ครับผมให้หาหมีร่ำรวย1ตัว ฮะ1ตัวเท่านั้นเอง และสะสม S ให้ได้4ชิ้น เพื่อจะได้อีนี่ครับผมหมีเจ้าของอาคารแค่ง่ายๆคือหาหมีที่ร่ำรวย1ตัวกับอาคารที่หรูหรา4ชิ้นนะครับ และการที่จะได้อาคารหรูหรานั้นคือคุณต้องมี1ปีกเงินของหมีที่ร่ำรวย2ชุดหมีที่ร่ำรวยและ3หมีที่ร่ำรวยนะครับผมแล้วก็วิธีการได้หมีเจ้าของอาคารที่หรูหรานะครับผมก็ต้องใช้หมีเจ้าของอาคาร1ที่ ปีกเงินแน่นอน <laughs> แพ็คสุดคุ้มแล้วก็หมีเจ้าของอาคารที่หรูหรานะครับผมก็อย่าไปดูก่อนว่าแพ็คสุดคุ้มมันเท่าไหร่นะมันต้องซื้อใช่ไหมถามจริงมันต้องซื้อใช่ไหมแพ็กเกจ ยังไม่มาครับผม แล้วไอ มันหายากนะเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ย มันหายากนะเนี่ยจริง โอเคแล้วก็ถ้าเกิด เดี๋ยวมีให้ดูไหมไม่มีให้ดูนะครับผม ต่อไปกิจกรรมการเล่นก็เหมือนเดิมครับผมเหมือนเดิม ต่อไปก็จะเป็นสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครับผม เดี๋ยวพออยู่ หัดเทศซีซั่น2ไออีเวนต์ Battleground เปิดแล้วนะครับผมสงครามอันดุเดือดเพื่อยึดครองจอกศักดิ์สิทธิ์ของรีมัสและอัสรัน สะสมครบนะครับผมถ้าสะสมครบ5ใบจะแลกผงลึกลับได้ สะสม10ลูกไอ้10ใบจะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ10ใบอ่ะในถึงสะสม A ให้ครบ10ใบถึงจะได้ลูกบาศก์เพชร Battleground นะครับผมซึ่งลูกบาศก์เพชร Battleground ก็ ถ้าเกิดคุณอยากจะได้ลูกบาศก์เพชรคุณต้องเอา10ใบเนี่ยมาแลกกับไอเนี่ยให้ได้1ใบนะครับผมเห็นไหมนี่ แล้วก็ถ้าเกิดสะสมครบ7ใบก็สามารถแลกตัวละครอะไรก็ได้ที่เราเลือกซึ่งเป้าหมายที่ผมจะเลือกคืออัสรันนะครับผมเพราะว่ารีมัสเดี๋ยวผมพาไปดูรีมัสผมมีเยอะแล้วเนี่ยรีมัสผมมีแบบ รีมัสเนี่ยดูได้เลยเนี่ยผมมี เนี่ยผมมีอยู่2ตัวเนี่ยผมก็แบบ ที่จริงมี3นะแต่เอาไปขาย1นะครับผมที่จริงมี3แต่เอาไปขาย1นะครับผมโอเคแล้วก็รู้สึกจะ ดูก่อนนะมันอยู่ท้ายสุดปะไม่ได้อยู่ท้ายสุดของอีเวนต์ครอบครัวรับเพชรกันครับผม โอเคก็ น่าจะ หมดแล้วนะครับผมรู้สึกผมไม่รู้ว่าวิธีการได้ไอ ใบเนี้ยได้มายังไงนะเนี่ยผมก็รอรับอยู่เนี่ยไอใบเนี้ยผมไม่รู้ว่ารอรับอยู่นะครับผมแล้วก็รู้สึกว่า GM จะสามารถบอกใบด้วยนะครับว่าเราจะหาไอ้แต้มสงครามมาจากไหนนะครับผมก็พยายามมาเล่นทุกวันแล้วก็มา ดูว่า GM จะบอกใบอะไรนะครับผมก็ ส่วนที่จำได้นะไอตอนที่น้องรีวิวอัสลันรอให้พี่ได้ตัวนี้ก่อนเถอะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูเอฟเฟกต์เหมือนกันครับไม่ต้องห่วงเอฟเฟกต์เหมือนกันเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูนะครับผมโอเคครับผมซึ่งคลิปนี้ผมว่าน่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับผมไม่มีอะไรมากเนาะใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub เป็นไม่ได้ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมถ้ามีผิดพลาดประการใดโปรดอภัยอย่างยิ่งด้วยนะครับผมซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ